วันนี้นะครับจะพาทุกคนมาชมรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ สวัสดีครับโจจากนิสสันนิเคชัวบางบัวทองนะครับ วันนี้อยู่ที่โชว์รูมนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นโชว์รูมที่มีการ ปรับปรุงแล้วก็ renovate ใหม่นะครับ มีรถโชว์อยู่ข้างบนนะครับ มีอเมร่าสีแดงนะครับอเมร่าสีดำแล้วก็อเมร่าสีขาวมุกนะครับ แล้วก็มีเทอร่า นาวาร่า Black Edition เป็น cab สีดำนะครับ แล้วก็จะมี นาวาร่า Pro Series นะครับ รุ่นท็อปสุดเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ อยู่โชว์รูมนะครับ มีรถที่จะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้ชมกัน Nissan Terra นะครับสำหรับ Nissan Terra ที่โจจะพาทุกคนไปชม แล้วก็แนะนำวันนี้นะครับท็อปสุดเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ เทอร่าสปอร์ตนะครับ ก็จะมีสปอยเลอร์ด้านหลัง เป็นสีดำเงาพร้อมครีบฉลามก็เป็นสีดำเงาเหมือนกันนะครับนี่ คิ้วฝาท้ายนะครับ ก็จะเป็นสีดำเงาพร้อมกับตัวอักษรเทอร่านะครับ ไฟท้ายสวยงามมากนะครับ เป็นแบบ LED 2 ชั้นเลย นะครับ ก็ด้านท้ายก็จะบอกรุ่นนะครับ นี่รุ่นสปอร์ตเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ VL ขับเคลื่อน 2 ล้อได้ขับ 4 ล้อได้นะครับ เป็นแบบพาร์ทไทม์นะครับ ส่วนคิ้วด้านล่างนะครับ ใต้กันชนก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ เซ็นเซอร์กะระยะให้ 4 จุดด้วยกัน นี่เลยนะครับ มาดูด้านข้างกันต่อนะครับ สีเทาสวยๆนะครับ เดี๋ยวโจพาไปชมด้านในครับ ว่าจะ สวยงามขนาดไหนนะครับ นี่เลยพอเราเปิดประตูเข้ามานะครับ นี่แล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ พร้อมปรับด้านหลังได้นะครับ เดินทางไกลไม่เมื่อยล้านะครับ นี่ครับ เบาะนะครับคอนโซลเกียร์นะครับ เกียร์ออโต้7 speed เครื่อง 2.3 นะครับ 190 แรงม้าเทอร์โบคู่นะครับ เครื่อง YS มีเบาะนะครับ หน้าจอเครื่องเสียงรองรับ Apple CarPlay และก็ Android Auto 9 นิ้วนะครับ เครื่องเสียงตัวนี้ก็จะเป็นลำโพง Bose นะครับ โหมดการขับขี่นะครับ ก็จะเป็นขับเคลื่อน 2 ล้อ ขับเคลื่อน 4 ล้อเป็นแบบพาร์ทไทม์นะครับ บิดสวิตช์โหมดการขับได้เลยนะครับ แล้วก็4 low ก็ได้นะครับ เบาะ แอร์ด้านหลังนะครับ ก็สามารถปิดเปิดได้นะครับ แถวบริเวณคอนโซลเกียร์แบบนี้นะครับ แล้วก็ที่สะดวกมากๆก็จะเป็น นี่นะครับ การปรับเบาะนะครับ ก็กดไฟฟ้าได้เลยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ก็จะมีระบบควบคุมลงทางลาดชันให้ด้วยนะครับ เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็ขับเคลื่อน4ล้อ diff lock นะครับ เกียร์ออโต้7 speed แล้วก็เล่นปรับ manual mode เป็นบวกลบได้นะครับ กระจกตัดแสงนะครับ ก็จะ มีกล้องเพิ่มเติมมาให้นะครับ เป็นกล้องได้นะครับ กระจกมองหลังเผื่อมีผู้โดยสารแถว2นั่งกันหลายคนแล้วบังนะครับ ใช้กล้องตัว ที่5ได้นะครับ มาดูแถว2กันต่อนะครับ สำหรับเบาะก็จะเป็นสีดำตัดด้วยด้ายสีเทานะครับ รุ่นสปอร์ตนะครับ Nissan Terra จะมีเบาะ2แบบด้วยกันนะครับ รุ่นสปอร์ตก็จะเป็นโทนสีดำตัดสีเทา ส่วนรุ่น VL ขับ 4 นะครับ หรือ VL ขับ 2 ก็จะเป็นเบาะสีดำตัดสีแดงนะครับ แอร์แถว 2 นะครับ พร้อมกับช่องเสียบชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็มีให้ ก็สเปครายละเอียดต่างๆ เพื่อนๆก็จะทราบกันอยู่แล้วนะครับ ออปชั่นแต่ละรุ่นเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ ถือว่าคันนี้เป็นครบที่สุดแล้วนะครับขับเคลื่อน4ล้อขับ2ได้ พร้อมกับออปชั่นเครื่องเสียงต่างๆ ถือว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็มีจอเชื่อมต่อ Netflix ได้นะครับ 11 นิ้วนะครับ แอร์ก็จะปรับบริเวณตรงนี้ก็ได้นะครับ เลือกแรงลมเปิดได้นะครับ แล้วก็แถว3นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ นี่แถว3ก็เย็นทั่วถึงนะครับ มีช่องแอร์ให้ด้วยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูแถว3นะครับ ที่จริงตรงนี้ก็เปิดเป็นแบบไฟฟ้าได้นะครับ เดี๋ยวโจลองกดนะครับ เปิดให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นี่ครับเป็นแบบไฟฟ้าได้เลยนะครับ นี่เปิดดูแถว3นะครับ เปิดได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ฝาท้ายนะครับ พับเรียบได้เลยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับอันนี้ ก็ปิดด้วยไฟฟ้าได้นะครับ จะเป็นกดสัมผัสหรือว่าคลิกเซนเซอร์ก็ได้นะครับสำหรับ Nissan Terra รุ่นใหม่ของเรานะครับ ครับ แล้วก็ นี่คือ Nissan Terra รุ่นสปอร์ต ราคาตั้งอยู่ที่ 1,555,000 บาทนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็ทักมาหาโจได้นะครับ มาหาโจได้เลยนะครับ โจฝากเบอร์ติดต่อนะครับ 065-742-2498 นะครับ เบอร์นี้ก็สามารถ add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ โจอยู่ที่นิสสันเอ็กซ์ชัวบางบัวทองนะครับ